สวัสดีค่ะทานข้าวกันค่ะวันนี้พี่ดีทำข้าวต้มหมูให้
วันนี้จะไปตรวจเลือดนะครับ FC ก็
จะมาลุ้นว่า ค่า HCG เท่าไหร่ตัวอ่อนเขาฝังตัวไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ทีเนี้ยเขาจะปล่อยสารที่เรียกว่า HCG เนี่ยแหละ
อืม
มาให้เรารู้ว่าเขาฝังตัวอยู่ แต่ว่าปริมาณความเข้มข้นของ HCG เนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขานะคะว่า เดย์เนี้ยมันควรจะเท่าไหร่แล้วตอนนี้มันเดือนนี้มันควรจะเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
มันจะเป็นการวัดอย่างเช่น ถ้าเมย์พอดีเมย์เคยดูใน TikTok นะคะ อย่างคนท้องประมาณกี่เดือนเนี่ยแหละเขาควรจะมีค่า HCG เท่านี้ ถ้าไม่มีค่า HCG เท่านี้อาจจะแบบ ไม่มีตัวอ่อนข้างในถุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือการ วัด HCG ก็คือวัด ค่าของตัวอ่อนของ น้องที่อยู่ในครรภ์นั่นแหละ
ใช่ใช่เป็นค่าหนึ่ง
ปริมาณเยอะน้อย อืม
อาจจะประกอบกับการซาวด้วยมั้งของคุณหมอค่ะ
โอเค เช้านี้พี่ดีก็ทำข้าวต้มให้นะครับผม
อร่อยนะนอนไปเลยนะคะ
นอนไปเลยนะครับผม ก็เราใช้หมอนรองเพิ่มความนิ่มเนาะเมย์เนาะ
ใช่เพราะขามามันก็ สั่นอยู่หน่อยก็เลยเอา มาลองนะคะ
ก็คือ มีหมอนรองเพิ่มอีกชั้นหนึ่งทั้งก้น
ทั้งหลัง
ทั้งหลังถึงนู่นน่าจะประมาณ
เราไปถึงปุ๊บหมอกินข้าวพอดี
ถ้าออกตอนนี้น่าจะถึงประมาณ5 โมงน่าจะทันอยู่
เราต้องขี่เบาๆนะ
อ๋อเออใช่ใช่
สูงมากเลยเนาะ
เดี๋ยวตามไป ครับเร็วมากเลยเมื่อกี้กินข้าวอยู่ มาถึงที่นี่
เจาะ ตรวจเลือดอยู่นะคะใช้เวลารอผล2 ชั่วโมงก็วันนี้ก็จะได้พบคุณหมอด้วยเพราะว่าพี่พยาบาลบอกว่า คุณหมอจะเป็นคนแจ้งผล
แล้วก็อาจจะมีการคุย เรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเรามีคำถามอะไร
มาถึงปุ๊บคุณหมอก็จับ ตรวจเลือดเลยไม่ต้องคิวรอคิวนานเลย
ใช่ ใช่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ
เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะแล้วก็ การตรวจเลือดนี่ให้คุณหมอท่านอื่นตรวจได้
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าการวินิจฉัยต้องหมอหลัก
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าหมอเขาได้ดูประวัติเราด้วย
อืม
มันจะมีแฟ้มของเราอยู่
โอเคระหว่างนี้2 ชั่วโมง ก็ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ครับผม เมื่อกี้นะครับผมกินข้าวอยู่ข้างล่างเมย์บอกว่าอยากจะช้อปปิ้งข้างล่างแต่ว่าไม่อยากจะเดินเยอะ เพราะว่า ท้องอ่อนๆอยู่นะครับก็เลยบอกว่าพี่เหน่ง มันมีรถเข็นไหมที่เซ็นทรัล เลยถามร้านเขาเขาบอกว่ามีค่ะอยู่ด้านหน้าให้มาติดต่อได้ก็เลยลองเดินเข้ามาดูนะครับผมจริงๆด้วยที่เซ็นทรัล FC ดู โอ้โห มีให้บริการนะฮะสามารถที่จะนำไปใช้ได้ วิธีการก็เนี่ยครับ สแกน QR code เมื่อกี้ผมสมัครแป๊บเดียวเองไม่ถึง2นาทีนะฮะ สแกนเสร็จเขาก็ สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ
มือมีสองข้างนะครับใช้เบรกมือถ้าคุณลูกค้าพยายามอย่าใช้บันไดเลื่อนนะครับใช้ลิฟต์เท่านั้น เวลาเรานั่งพักหรือนั่งทานอะไรตัวนี้จะเป็นตัวล็อกสองข้างนะครับจะล็อกล้อสองข้างใช้ล็อกล้อนะครับสองข้างมีสองข้างนะครับสามารถจะล็อกล้อไม่ให้ขยับได้
ครับ ครับ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการครับยินดีให้บริการครับ
โอเค ขอบคุณครับครับผม นี่ FC เรียบร้อยเลย ไปนั่งได้สบายเลยแบบนี้ มาแล้ว <laughs> เชิญ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้เหรอ ได้ไหม
ได้อยู่ เย่จะได้ไปเดินดูของแล้วจะได้ไป ดูของนะคะว่าจะซื้ออะไรกินบ้างแล้ว มี ปะ
Let's go
เย่ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เหน่งมาก
ไปดูแครกเกอร์กันนะ
ไม่เห็นรถเข็น สบายมากเลยเพราะเมื่อกี้นะคะเมย์ก็คิดอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าต้องเดินหลายที่อ่ะ ไม่กล้าเดินเยอะไง
อย่างแรกที่เราจะซื้อคือบรอกโคลีใช่ไหมบรอกโคลีที่เขาแนะนำ FC แนะนำให้ซื้อ
ใช่ ซื้อบรอกโคลี ไปดูแครกเกอร์กันต่อค่ะ
พอดีซื้อเสร็จก็
ไปฟังผล
ตรงเวลาพอดี
ไปดูแครกเกอร์คือหนูก็อยากดูนมด้วย
ดูอะไรนะ
ดูนมอ่ะแบบแอนมัมอะไรพวกเนี้ยแล้วก็นมต่างๆ
อ๋อโอเค ต้องขอบคุณเซ็นทรัลนะครับผมที่มีบริการรถเข็นแล้วก็สะอาดด้วย นิ่มด้วยสวยด้วย
ใช่ นั่งสบายอยู่นะ
นั่งสบายด้วยนี่คอนเค้ก นี่
ตอนนี้หาแครกเกอร์อยู่นะคะ คืออยากหาแครกเกอร์ที่ไม่มีน้ำตาลเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเวลาประมาณ 4:30นะคะเมย์จะตื่นเวลาเดิม ตื่นมาปุ๊บคือจะรู้สึกหิวเลยแล้วทีเนี้ยเมย์ก็กินแครกเกอร์ที่พี่เหน่งซื้อมาให้นะคะ พอกินไปประมาณ2แผ่นนี่แหละก็รู้สึกว่าดีขึ้นเฮ้ยนี่
เจอ
พี่เหน่งเลื่อนมาตรงนี้ เนี่ย
เนี่ยอันนี้เหรอ
นี่ไงพี่เหน่งเห็นมือหนูไหม เดี๋ยวดูก่อน Sugar free biscuit เหรอ
อ๋อ sugar free ด้วย แต่ที่เราเคยซื้อน่ะคือ sugar เต็มเต็ม
ใช่ พี่เด่งอ่ะพูดในคลิปว่า PFC แนะนำให้เป็นแบบไม่มีน้ำตาลแต่มือถือ sugar มาเลย
อ่ะ เอาไปชิมก่อน
ไออันเนี้ยพี่เหน่งมันมี sugar free sugar free อันเนี้ยดู อันนี้เป็น vegan sugar free ดูส่วนผสมนะคะ เมล็ดสาลีเต็มเมล็ด เอาอันนี้พี่เหน่ง เอาอันนี้ไปลองเลยเนาะ
เออเอาไปลองหลายๆอันชิมดู
เอาตะกร้ามา เพราะว่ากิน สองอันก็อิ่มแล้วก็นอนต่อไม่รู้เป็นอะไรคือ ตั้งแต่จำได้ว่าวันที่ตรวจ2 ขีดอะค่ะเจอ2 ขีดปุ๊บ จำได้ไหมพี่เหน่งหนูจะตื่นตี
อืม
4:30ทุกวันเลยใช่
ตลอดเวลาเลยตรงเวลาเนี่ยนี่เหรอ
พี่เหน่ง
gluten free เนี่ยเหรอ
อันนี้โอ๊ตเหรอ โอ๊ตกับช็อกโกแลต อ๋ออันนี้เป็นแป้งข้าวโพด เอ้ยดูโยเกิร์ตอะโยเกิร์ตข้างบน
โยเกิร์ตเนี่ย
หนูอยากรู้ว่ามันคืออะไร เอาแค่นี้แหละเพราะว่าเอาไว้กินตอนตื่นเฉย
โอเค
ๆไปดูนมไหม
นมอยู่ฝั่งนี้
ป่ะ
ที่
นมตรงนั้น
<laughs> นมอยู่ฝั่งนั้น
นี่ไงเขาบอกว่าให้กินแอนลีนกับแอนมัม
ครับสวัสดีครับขอเชิญคุณ
เห็นไหม
วรพงศ์
นมนี่คือเขาให้ทานยังไงไหม
นี่ไงแอนลีนกับแอนมัมพี่หนึ่ง ลองซื้อไปสักอย่างละแพ็คไหม
โอเค เลือกเลย
ไหนอะแอนมัมอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้วนะคะแอนมัม
นี่ครับ แอน เอาแอนเดียวเนาะ
แอนแอนเดียว
แอนเดียวเนาะ
สำหรับแม่และลูกเนี่ยไม่ขวามือ
พอแล้ว
มันออกมาใหม่ซ้ายมือ
ขวามือนี่ นี่อ๋อนี่
มันออกมาใหม่นะพี่เหน่งขอดูหน่อย
อ๋อ อันนี้เพิ่งเคยเห็น
ใช่
เพราะปกติจะมีแต่รูป
นมแพะนะคะ
สิริชัยนี่อย่างเดียว
อืม
ลดราคา
พี่หนึ่งคุณพ่อบอกว่าเอา3แพ็คไปเลย
มันลดราคา
นะ จะถือไหวไหม เอาแค่นี้แหละ
อืม
เดี๋ยวพวกนมถั่วเหลืองงาดำ
ครับสวัสดีครับ ขอเชิญเจ้าที่แผนกนอนฟู้ดหนึ่งท่านติดต่อที่จุดบริการครับ
ค่อยไปซื้อแถวบ้านเนาะ
อืม
ขอเชิญเจ้าที่แผนกติดต่อที่จุดบริการครับ
ตอนนี้ก็ได้นมแล้วก็แครกเกอร์แล้วนะคะ
ขอเชิญคุณนพดลโกโตติดต่อที่จุดบริการครับขอบคุณครับ
พอดีเมย์เห็นว่าคุณแม่แม่เขาก็แนะนำใน TikTok ว่าให้ดื่มนม แต่ว่าให้ดื่มแบบว่าไม่ให้ซ้ำกันทุกวันนะคะ เดี๋ยวลูกจะแพ้ แบบว่าวันนี้แอนมัมพรุ่งนี้แอนลีน อีกวันหนึ่งนมถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นมแพ้สลับไปเรื่อยๆ แต่ว่า วันนี้นะคะ พี่เหน่งต้องแบกทั้งเมียแบกทั้งของนะคะก็เลยเอาไปแค่นี้ก่อน
ทั้งของนะ
ได้อะไรคุณพ่อ
หลายอย่างเลย
โอเคปะไปจ่ายเงินกัน
ซื้อของระหว่างรอ
เอาไว้บนแท่นวางแขนนะคะ ไม่ได้ยก เสร็จซื้อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังผลตรวจกับคุณหมอกัน เพราะว่า บ่ายโมงครึ่ง แล้ว
อืม
วันนี้ก็ได้ของบำรุงไปเต็มๆเลยนะคะ1กล่อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เมย์ยังไม่แพ้มาก เมย์ก็จะพยายามเลี่ยงน้ำตาลก่อนนะคะ ช่วงไหนแพ้เนี่ยเผื่อมันเลี่ยงไม่ได้ก็จะได้กินน้ำตาลช่วงนั้น ไป
โอเค ในทางออกเหรออ๋อนี่
ทางนี้แหละ
โอเคโอ้พอดีเป๊ะเลย
พอดีกับประตู
โอ้ เราก็เข็นมาได้เรื่อยๆนะเนี่ย
ใช่พี่เอง
เพราะว่า step ของเขาเนี่ยคือเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โอ้
อืม อืม ปึ๊บ สามารถที่จะเข็นมาได้เรื่อยๆเพราะว่า ทุกทางเข้าออกมันจะมีเหมือนกับว่าเป็น slope นะ FC ถึงรถเราแล้ว
ดีเลยไม่ต้องเดินเยอะ
โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปให้พี่ยามหน่อย
เดี๋ยวนึงนะ หนึ่ง สอง สาม
ปึ๊บ
โอเค